แล้วไปดูต้นเล็กๆบ้างจะได้แบบเผื่อชาวสวนเอาไปทำก็จะง่ายขึ้นนะต้นมันยังไม่โตมากเนาะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ครับเดี๋ยวเรามาดู
เราไปหาต้นเล็กกัน
ต้นไหนดี
ต้นนี้เหรอคะ
ทีนี้ดูก่อนเป็นไงครับอาจารย์ต้นนี้
ต้นนี้ก็ย่างเข้าปีที่2
การเติบโตค่อนข้างจะดีแต่ว่ากิ่งมันเล็กเนื่องจากกิ่งมันค่อนข้างจะเยอะทำให้แย่งอาหารกัน ทำให้กิ่งแต่ละกิ่งเนี่ยไม่สามารถจะพัฒนาไปโตได้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือลดปริมาณกิ่งลงแล้วก็อาจจะเป็นการตัดยอดหนึ่งครั้ง
ตัดยอดครั้งแรกลง
ครับ
แล้วก็
อุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้ก็มี
เอา โอ้โห
นี่เลยครับ กรรไกร กระตุก
แกกระตุก
อันนี้เป็นกรรไกรกระตุกของช่างลังเป็นช่างไทยนี่นะครับแต่กรรไกรเขาใช้งานได้ดีนะเดี๋ยวเราลองดูกัน อีกอันหนึ่งก็จะมีกรรไกรตัดกิ่งสูงของ iMac แล้วก็ในมืออาจารย์ลำแพนนี่มีกรรไกรตัดกิ่งของเฟลโก้
โลโก้
อุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยเน้นว่าควรจะเป็นเครื่องมือที่มันคมหน่อยนึงยี่ห้ออะไรแล้วแต่ถ้าใช้แล้วมันคมเนี่ยมันทำงานได้ดีมากเลยเอาครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าต้นนี้อาจารย์เอาไงดี
จ้าก็เอาลดทอนความสูงลง ตัดยอดลงแล้วก็เราก็จะเริ่มแต่งกิ่ง เว้นระยะห่างระหว่างชั้นกิ่งให้มันเหมาะสมกิ่งเล็กกิ่งน้อยแล้วก็เอาออก
คราวนี้จะเห็นว่าเนื่องจากมันอยู่ในท่ามกลางต้นนี้มันสูงต้นอื่นเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทำให้มันสูงแข่งกันไปนะ
มีส่วนค่ะ
คราวนี้นะวิธีการคือเราต้องทำไงแล้วแต่ให้มันได้รับแสงทั่วถึง อาจจะต้องมีการตัดแต่งต้นสูงไป
ตัดลงมาเลยค่ะอติมองหาสิมันมีกิ่งไหนที่เราจะให้มันโตขึ้น ลงมาสักประมาณสักฟุตนึงลงมาอีกค่ะลงมาอีกชั้นนึง โอเคได้ค่ะได้
มีการตัดยอดการตัดยอดคือเขาเรียกว่าการลดอิทธิพลของฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อว่าฮอร์โมน
ก็ ออกซิน
ซึ่งมีหน้าที่ในการควบคุมการเจริญเติบโตควบคุมความสูงเป็นประธานในการคุมการเจริญเติบโตเลยแล้วประธานอยู่บนยอดเลยนะ เพราะฉะนั้นเราลดบทบาทของออกซินเพื่อให้ ฮอร์โมนตัวอื่นก็คือไคโตไซนินทำงานเพื่อไปมีผลทำให้กิ่งอื่นเนี่ย
กิ่งแขนง
มันโตขึ้นคราวนี้
มันโตขึ้น
กิ่งแขนงจะโตขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ
ลดจำนวนกิ่งในต้นลงอย่างเงี้ยแล้วก็ออกเลยนี่เพราะเราก็เหลือไว้ตั้งแต่ข้างบนไปเลย
ตัดหน้าแข้งออกนี่หนึ่งอัน
ใช่ตัดลงไปเลยโอ้กิ่งเยอะเนาะกิ่งเยอะมากเลย
เยอะมาก เดี๋ยวจะดูว่ากิ่งเยอะมากจะทำยังไงดีต้องมีการตัดกิ่งไว้ประมาณสัก7 กิ่ง
กิ่งก็เริ่มจะตั้งแล้วลักษณะกิ่งก็จะเริ่มจะตั้งแล้ว
เอาครับเดี๋ยวดูว่ากิ่งไหนจะต้องถูกเอาออกไปบ้าง
อติจะมองเห็นว่ามันจะมีกิ่งใหญ่อยู่แล้วมันจะมีกิ่งเล็กๆใช่ไหมคะเราเอากิ่งเล็กๆเอาเราไว้พวกกิ่งใหญ่ๆไว้แล้วก็ดูระยะห่างระหว่างชั้นกิ่งเนาะ ระยะห่างอย่างเงี้ยค่ะมันโอเคไหมเหมาะสมไหม
นี่ครับกรรไกรกระตุกกิ่งของช่างลัง คมคุ้มค่า ผลงานคนไทย
คุ้มค่าจริงคุ้มค่าจริง
นี่เขาไม่ได้ส่งของมาให้โฆษณานะแต่ว่าผมว่าถ้าเราสนับสนุนคนไทยด้วยกัน
ก็ดีไง
ซื้อของไทยใช้ของไทยเนี่ย
อาจจะเอาอันไหนไว้อย่างนั้นก็ได้
เป็นชั้นแล้ว
ทำเป็นชั้นทำเป็นชั้นได้
ปรากฏว่าเจ้าของสามารถจะตัดใจได้เลย
เริ่มเรียกว่าเริ่มเลย
เริ่มรู้แล้วว่าควรจะยังไง
แล้วก็มาเวียนฝั่งนี้มั่งเราจะเห็นเดินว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 นดูก็ได้
เวลาทำนี่ถ้าไม่มั่นใจนี่เดินวนครับ เดินวนดูว่าอันไหนเอาออกดีแล้วเราจะมองเห็นชัดเจนขึ้นว่ารูปทรงมันจะเป็นยังไง
ได้ค่ะได้ ก็เริ่มโป่งแล้วข้างบน สูงขึ้นไปอีกทีเนี้ย อันนี้โอเคแล้วทีนี้สูงขึ้นไปอีก เริ่มโล่งแล้ว
การตัดแต่งกิ่งนี่มันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะ ก็คือศิลป์ก็คือว่าจะต้องดูความสมดุลความสวยงามของต้นศาสตร์ก็คือจะต้องให้ต้นมันสามารถจะเติบโตไปได้ได้รับแสงสังเคราะห์แสงได้เติบโตให้ผลผลิตได้แหละ
ค่ะ กิ่งนั้นอาติเอาออกเลย มันมีกิ่งที่สูงกว่ากิ่งอันนี้ขึ้นไปอีก
อันนี้ดูในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนึงนะเนื่องจากมีแค่กล้องเดียวแล้วก็พยายามที่จะเลือกมุมที่คิดว่าดีที่สุดแล้ว
อันเนี้ย โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แต่มันก็มีข้อจำกัดทั้งนั้น
แจ๋วแจ๋ว
เป็นไงสวยไหมต้นนี้
ดีขึ้นเลย เนาะ อาติเลือกกิ่งใดกิ่งหนึ่งอันนี้สองกิ่งที่มันซ้อนกันอยู่เนี่ยกิ่งนี้กับกิ่งเนี้ยมันจะเป็นกิ่งที่ซ้อนกันทีนี้เราลองดูว่าถ้าเราเอาตอนบนออกเพราะว่ามันจะตั้งขึ้นแล้ว โอเคโอ้แจ๋วเลย เป็นไงคะ
โอ้ดูดีขึ้นเลยนะเดี๋ยวขอเดินดูวนรอบต้นสักหน่อยนึง
จริงๆอ่ะกิ่งเนี้ยตัดยอดลงก็ได้จะมีกิ่งใหญ่อยู่ เนี่ยอติตัดเลยเหนือกิ่งใหญ่ๆที่มันยื่นออก โอเค
กำลังเดินดูรอบต้น ดูดีขึ้นนะ
โป่งขึ้นเลย แล้วก็แสงลงได้ดีแล้วพอเราดูมันไปอีกอ่ะเราก็ค่อยดูอีกว่าเราจะเอากิ่งไหนออกได้อีกตอนนี้ก็ให้มันช่วยๆกัน ปรุงอาหารเนาะ
ก็ดูดีนะ จริงๆแล้วน่าจะออกอีกกิ่งแต่ไม่เป็นไรเอาไว้อย่างนี้ก่อน
เอาไว้เพราะว่าแสงเขาได้แสงไงที่มองที่ยังไม่ออกมีกิ่งที่มองอยู่เหมือนกันแต่ว่าคืออย่างน้อยอ่ะเขาได้แสงเนาะ
อาจารย์มองกิ่งไหนที่ว่า
ฮะ
เมืองเล็งไว้ว่าเกือบจะโดน
นี่กิ่งนี้กิ่งนี้ แล้วก็ จริงๆก็กิ่งนี้ก็ออกได้
แต่ว่ากิ่งนี้ดีกว่านี่กิ่งนี้ กิ่งนี้เนี่ยจะเห็นว่าเดี๋ยวออกมาให้ดูว่าเพราะอะไร เดี๋ยวเราให้ดูกลิ่นข้างในมันเพราะมันอยู่ข้างในมากดู เดี๋ยวให้อาจารย์ลำแพนถือให้ดูครับว่าอธิบายดูว่ามัน ลักษณะของใบข้างในเป็นไงบ้างนะ
กิ่งมันจะไปในแนวนี้เนาะ
ใช่แล้วมันถูกบังแสงมาแล้วไง
ใช่ไหม ใช่ใบสุขภาพไม่ดีแล้ว
อีกไม่นานเนี่ยอาจจะมีการทิ้งใบแล้วดู
ใช่ไหม ใช่เนี่ยมันเริ่มกิ่งย่อยเริ่มทิ้งแล้วเห็นไหมกิ่งย่อยเริ่มทิ้งแล้ว
ใช่ ครับ
เวลาเราจะตัดออกเราก็สังเกตก็ได้ค่ะว่า มันมีกิ่งไหนอ่ะที่มันออกจาก กิ่งหลักของต้นเนี่ยแล้วมันมีลักษณะอาการ กิ่งย่อยเริ่มแห้งเนี่ยแสดงว่ามันไม่ได้แสง
ครับ
มันไม่ได้แสง ก็ต้องดูว่าไอ้ชั้นกิ่งคือมันก็ไม่ใช่ว่าพอมันไม่ได้แสงแล้วเราจะตัดออกหมดเลยก็ไม่ได้นะเราต้องดูว่ามันมีกิ่งที่อยู่ระดับใกล้เคียงมันไหมที่จะมาทดแทนเนาะ
ครับ
เพราะเราตัดแล้วเราต่อไม่ได้เนี่ย ใช่ไหมฮะแต่มันมีกิ่งข้างบนใช่ไหมฮะโอเคได้คือบางทีถ้ากิ่งมันซ้อนมันอยู่ใกล้กันในระยะสักประมาณคืบไอ้กิ่งบนมันจะตั้งขึ้นละ เพราะมันพยายามหนีกันไงแล้วถ้าเราตัดกิ่งนี้ออกแล้วกิ่งข้างบนมันก็จะไม่ค่อยตั้งแล้วเพราะว่ามันไม่ได้ถูกกิ่งนี้มาแย่งอาหารมานี่กันแล้วใช่ไหมคะดีขึ้นเลยดีขึ้นกิ่งนั้นก็เอาไว้สร้างอาหารได้พอกิ่งอื่น มันเริ่มโตขึ้นมาเดี๋ยวเราค่อยทอนลงอีกก็ได้
ตอนนี้ประมาณกี่กิ่งเนี่ย
สักประมาณ30กว่าเกือบ40อ่ะ
เป้าหมายเราคือประมาณสัก25กิ่ง
ใช่
แล้วสุดท้ายต้องเหลือมา22กิ่งตอนที่มันจะเอาลูก
ตัวเลขกลมๆเลยสัก20กิ่งที่จะให้มัน ไว้ผลผลิตนะแต่ว่ามันปี2ไม่เป็นไรต้นมันยังไม่ได้ใหญ่มากเนาะมันอันเนี้ยโอเคแสง กระจายแล้ว ก็ดีขึ้นคือพอกิ่งมันโตเราก็จะเริ่มเห็นมันบังกันอีก ใช่ไหมฮะมันบังกันอีกในปีหน้าอะไรเงี้ยเราก็ค่อยไปเอากิ่งที่มันบังกันออกอีก ก็ค่อยๆลดทอนจำนวนกิ่งลงไปเรื่อยๆจนเราได้จำนวนกิ่งที่มันเหมาะสมกับ ขนาดทรงพุ่ม แล้วก็ค่อยทำไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะนี่แต่งไปเรื่อยๆ ช่วยกระตุ้นฮอร์โมน ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของเขาคือต้นไม้เนี่ยถ้าไม่ตัดเลยมันก็ไม่กระตุ้นนะ ฮอร์โมนก็ไม่ทำงานนะคะ เราก็ช่วยการตัดแต่งกิ่งหนึ่งลดผู้ใช้อาหารลง มันก็จะทำให้ส่วนที่ยังมีอยู่เนี่ย มันโตขึ้นได้ แล้วก็ช่วยกระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนที่ช่วยเรื่องการแบ่งเซลล์การขยายขนาดของเซลล์ค่ะก็จะทำให้ต้นไม้เราโตได้ดีขึ้น
แสงส่องถึง ทั่วอยู่ ใบไม่หนาเกินไปมีความทึบของทรงพุ่มอยู่ประมาณสัก 70% มองเห็นแสงทะลุใบมาจะได้
โคนต้นก็ได้แสงด้วย
แสงส่องลงถึงพื้น มันจะได้เป็นการกำจัดพวกเชื้อโรคไปในตัว พอได้แสงก็คือไฟ พอกิ่งโป่งก็ได้ลมอีก ลมไฟสองปัจจัยสำคัญ ครับก็จบอีกหนึ่งตัวอย่างครับ